สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจิรนันท์ สิงห์ยังนะคะ ครูโรงเรียนบ้านดู่นะคะ ขณะนี้กำลังจะพาเด็กนักเรียน แสดงความเคารพรักในสถาบันทั้งสามสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ออกมาในรูปแบบของการร้องเพลงนะคะคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชา ความเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จะเทิดไว้ด้วยชีวิต คือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสน์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจ เราทั้งพ้องจะป้องไว้ หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดี แต่งแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ ทุกอย่างบาทที่ดำเนิน จะมีรักและศรัทธา จากพระสงฆ์นิกรทั่วทั้งลา นี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์ เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดี และแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ ทุกอย่างบาทที่ดำเนิน จะมีรักและศรัทธา จากพระสงฆ์นิกรทั่วทั้งลา นี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากพระสงฆ์นิกรทั่วทั้งลา นี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน กราบขอบคุณคณะผู้ชมทุกท่านนะคะ อย่าลืมรับชมรับฟังคลิปของเรียนบ้านดูต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ยก